สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาวันนี้นะครับ ใครหารถกระบะ 4 ประตู คุ้มๆเกียร์ออโต้นะครับ ออปชั่นดีๆ ออปชั่นโดนๆ ราคาพิเศษ แนะนำคันนี้เลยครับ Nissan Navara 2.5e Black Edition นะครับ คันนี้ได้เป็นรุ่น EL ด้วยนะครับ ออปชั่นดีที่สุดนะครับ สูงที่สุด ท็อปที่สุด จัดไปเลยคันนี้นะครับ สวยคุ้มค่าราคาประหยัดแน่นอนครับ ป้ายแดง 900,000 กว่า แต่วันนี้ราคาสุดคุ้มไปเลยนะครับ 529,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเดือนละประมาณ 9,500นะครับ รายได้ 15,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียว รายได้ 20,000 ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำ โทรมาเลยครับ 064-696-6335 นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ ต้องซื้อรถกับวินดีเซลครับ คุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้แน่นอนนะครับนาวาร่าคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีด้วย ไมล์น้อยจริงๆครับ คันนี้ไมล์30,000 โอ้โหนะครับหายากมากๆนะครับไมล์น้อย เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งประมาณ 20 โล สายจอดแท้ๆเลยคันนี้นะครับเส้นสายรายละเอียดคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ไปกันเลยครับ คันนี้นะครับได้เป็นโฉมนะครับเรียกว่าเป็นโฉม minor change ของ Navara เขานะฮะก่อนที่จะเป็นโฉม all new นะครับได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับโปรเจคเตอร์เลนชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยว ไฟ daytime LED ครบชุดเลยด้านล่าง ได้เป็นสปอตไลท์ไฟตัดหมอกมีมาให้ กระจังหน้านะครับได้เป็นแบบ piano black สวยๆนะครับโลโก้นิสสันชัดเจนแบบนี้นะครับไฟหน้าขาวๆใสๆไม่แตกไม่ร้าวอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับฝากระโปรงสวยเดิมนะครับผิวพรรณสันเหลี่ยมคมนะครับสวยเดิมตรงๆ ไม่มีดุ้งไม่มีโดนแน่นอน Black Edition ข้อสังเกตคือเราจะได้เป็นเนี่ยครับเป็นแถบสติ๊กเกอร์ดำด้านนะครับ กันรอยให้เรียบร้อยนะครับบริเวณฝากระโปรงแล้วก็จะเป็นแถบ piano black ตัดสลับกับสีส้มนะครับเป็นโลโก้ของนิสสันเขาเลยนะครับคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับสีสันผิวพรรณสันเหลี่ยมสวยเดิมนะครับไม่มีดุ้งไม่มีโดนเรารับประกันโครงสร้างด้วยนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ครับไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้เลย 100%นะครับถัดมานะครับบริเวณซุ้มล้อโป่งล้อนี่เป็นดีไซน์โลโก้นะครับเรียกว่าเป็น signature ของนิสสันเขาเลยนะครับสวยเดิมนะครับดูดีลงตัวมากๆล้อนะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานสไตล์สปอร์ตสีดำนะครับสีดำขอบ 18 ยาง Toyota Open Country นะครับ Highway Terrain จัดไปนะครับปีกนกโช้คอัพอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แต่ตรงนี้เดี๋ยวผมต้องทำความสะอาดนะครับเพราะคันนี้ย้ำก่อนเพิ่งเข้ามาใหม่ ผมมักจะชอบรีวิวรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆนะครับให้ลูกค้าได้ดูว่าโอเค ความเดิมความ pure ของเขาเป็นยังไงนะครับนี่ฮะสวยเดิมแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้มั่นใจได้นะครับกระจกเดิมแท้นิสสันชัดเจน ด้านข้างนะครับตรงนี้ข้อสังเกตคือได้เป็น piano black นะครับตัดสลับสีส้มไฟเลี้ยว LED มีให้ที่สำคัญได้เป็นกล้อง 360 ด้วยนี่นะครับได้เป็นกล้อง 360 องศานะครับคุ้มค่ามากๆเวลาถอยนะครับถือว่าเป็นความปลอดภัยที่ดีมากนะครับสติ๊กเกอร์กราฟิกสไตล์ Black Edition นะครับสีเทาดำสวยๆ แบบนี้เลยนะครับบันไดข้างเนี่ยฮะ piano black ตัดสลับกับสีส้มสวยๆนะครับติดฟิล์ม 40 รอบคันมาให้นะครับกระจกเดิมแท้นิสสันทุกบานนะครับเปิดออกมาด้านในนี่ฮะ สวยๆเดิมๆนะครับแผงข้างสวยๆนะครับได้เป็นวัสดุหนังบูดนุ่มนะครับสีดำเดินด้ายส้มสวยๆมือเปิดโครเมียมนะครับที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงต่างๆมีครบชุดเลยแบบนี้นะครับซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับน็อตไม่ขันไม่ไข นะครับขอบประตูนะครับสวยเดิมไม่มีพ่นสีสาดทับนะครับคันนี้สวยมากเป็นสีขาวเข้ามาแล้วนะครับถามหากันมาเยอะ นะครับบริเวณเสาบีน็อตไม่ขันไม่ไขหูกรอนสวยเดิมนะครับ scuff plate เป็นของนี่ฮะนาวาร่าชัดเจนนะครับได้เป็น มีสติ๊กเกอร์สะท้อนแสงให้ด้วยนะครับสวยๆข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับนี่ฮะ Black Edition นะครับเราจะได้เป็นเบาะนะครับเบาะหนังดำเดินด้ายส้มสวยๆนะครับสไตล์สปอร์ตแบบนี้นะครับพวงมาลัย multifunction นี่ฮะสไตล์สปอร์ตเลยนะครับ Cruise Control มีให้ Navara นะครับเป็นรถกระบะรุ่นเดียว ที่เรียกว่าให้อารมณ์ภายในคล้ายรถเก๋งเลย ให้มาดีมากๆนะครับนิสสันยอมรับเลยที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยแต่ได้ออปชั่นตุ่มๆนี่จัดไปเลยนะครับด้านข้างนะครับแผงข้างสวยๆคันนี้เจ้าของเดิมดูแลดีนะฮะไมล์ 30,000 กว่าโอ้โหคันนี้คุ้มค่าอีกแล้วนะฮะได้เป็นหมอนคู่นะครับ ISOFIX มีให้เบาะสวยๆตึงๆไม่ยุบไม่ขาดนะครับได้เป็น กระจกไล่ฟ้ามาให้ headroom สะอาดสะอาดสวยๆ นี่เลยฮะ ใครหาอยู่นะครับ Navara Black Edition ข้อดีจุดหนึ่งแอร์หลังเอาไปได้แอร์หลังด้วยนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับพับได้ด้านหลังนะครับความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเดี๋ยวต้องทำสปาขัดสีทั้งคันนะครับแต่ตรงนี้ผมโชว์ความเดิมให้ดูนะครับว่ารถเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมสวยแค่ไหนนะครับเนี่ยฮะตรงบริเวณ Sport Bed Arc เห็นไหมฮะเรียงตัวสวยๆแบบนี้นี่เลยนะครับ Sport Bed Arc เรียงตัวสวยๆด้านข้างนะครับบริเวณสะโพกข้างไม่มีโดนไม่มีชนมาแน่นอนนะครับดรัมเบรกด้านหลังนะฮะยางยังใช้ได้อีกยาวชัดซีสวยเดิมนะครับไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อเลยนี่ฮะ สวยเดิมแบบนี้ นะครับมั่นใจได้สติ๊กเกอร์ Black Edition ชัดเจนนะครับสปอยเลอร์หลัง นี่ฮะสวยเท่ลงตัว นะครับแบบนี้ติดกล้องหลังมาให้กล้องได้กล้อง360รอบคันนะครับรุ่นนี้เป็น EL ท็อปสุดเลยนะครับรุ่น EL ท็อปสุดเลยเปิดออกมาด้านหลังตรงนี้นะครับ liner นะครับติดตั้งจากศูนย์นิสสันมาเดิมเลยนะครับติดตั้งเดิมจากศูนย์เลย บริเวณด้านข้างนะครับนี่ฮะตัวน็อตนะครับไม่มีขันไม่มีไขเหมือนเดิม นะครับซอกหน้าซอกในสวยๆแบบนี้นะครับทั้งซ้ายขวาสวยเดิมความสะอาดเดี๋ยวเคลียร์ให้ นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวรอทำสปา นะครับนี่ฮะใครหาอยู่นะครับ Navara Black Edition คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเดือนละประมาณ 9,500 เท่านั้นเองรายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำนะครับโทรมาตอนนี้เลยนะครับ 0646966335 นะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยส่วนต่างจังหวัดนะครับลูกค้าต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นที่หน้าบ้านท่านเลยนะครับสะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้นะครับต้องซื้อรถกับวินดีเซลครับคุณจะได้แต่รถสวยสภาพเกรด A ไว้ใช้แน่นอนเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อเลยครับ ภายในนะครับพวงมาลัย multifunction สไตล์สปอร์ตนาวาร่าให้มาดีนะครับมี Cruise Control มาให้ด้วยนะครับแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้จัดไปเลยนะครับพวงมาลัยปรับขึ้นลงได้ นะครับเลขไมล์ 33,000 โอ้โหคันนี้เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งนะครับ20 โล ประมาณนี้นี่คือรถบ้านเลยครับ สายจอดโดยแท้เลย คันนี้นะครับ รถบ้านมือเดียวป้ายแดงคุ้มค่ามากๆนะครับ ด้านข้าง ตรงนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้า 4 บาน ปรับออโต้ที่คนขับ 1 บานนะครับ central lock ล็อกกระจก ปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยเลยนะครับ Black Edition เราได้เป็นมือเปิดโครเมียมให้นะครับ ชุดที่วางแก้วน้ำต่างๆ กระจกเดิมแท้นิสสันชัดเจน นะครับ ช่องแอร์นะครับ ตรงนี้ช่องแอร์ก็จะเป็นทรงกลมนะครับสไตล์สปอร์ตเลย ด้านข้างนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะฮะก็จะมีปุ่ม trip reset นะครับ ปุ่ม หน้าจอนะครับ หน้าจอเป็น ไฟส่องสว่างนะครับ ความเข้มของหน้าจอนะครับ แล้วก็มีเป็นปุ่มเปิดฝาถังน้ำมัน นะฮะคอนโซลสะอาดสะอาดนะครับ ตรงนี้คอนโซลสะอาดสะอาดใสๆได้เป็น hard touch นะครับ เป็นพลาสติก power outlet ให้ 1 จุด นะครับ ตรงนี้นะฮะเอกสารคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ เอกสารคู่มืออยู่ครบเลยคันนี้ รถบ้านมือเดียวป้ายแดง นะครับ Black Edition ทั้งทีได้เป็นกล้องถอยคันนี้รุ่น EL นี่ ได้เป็นกล้อง 360 มาด้วย โอ้โห คุ้มค่ามาก ๆ นะครับ คันนี้ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มแล้วนะฮะ สะดวกสบายมาก ๆ แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ให้เรียบร้อยแล้ว Power Outlet จุดที่ 2 มีให้นะครับ แล้วก็เป็น USB Charger ให้เสียบหูฟัง AUX นะครับ เกียร์นะครับออโต้6 Speed นะครับ พร้อมนี่โหมด Manual Sequential Shift ด้วยนะครับ สะดวกสบายมาก ๆ เลย เบรกมือมาตรฐานก้านยก นะครับ ที่วางแก้วน้ำใบใหญ่ ๆ 2 ใบ ตรงนี้ก็จะเป็นพนักแขนนะครับ เป็นหนังบุนุ่ม สีดำเดินด้ายส้มสวย ๆ แบบนี้นะครับ เปิดออกมาก็เป็นนี่ฮะ power outlet จุดที่ 3 นะครับ คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ ยังไม่ได้ทำสปานะครับ เดี๋ยวผมต้องทำสปาให้ชุดใหญ่ ข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งนี่นะครับนาวาร่าเราได้เป็นกระจกมองหลังนะครับ ปรับลดแสงแบบออโต้เลยนะครับ พร้อมทิศทางให้เรียบร้อยนี่ ติดตั้งเดิมจากโรงงานนะครับ มีทิศทางบอกให้เสร็จสรรพเลย นะครับ ม่านบังแดดต่างๆ อุปกรณ์ส่วนควบไฟส่องสว่าง LED มีให้นะครับ ที่วางแว่นตาต่างๆนะครับ ครบชุดไฟ LED ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากนี่นะฮะ ด้านหลังก็เบาะสวยๆ ตึงๆ ไม่ยุบไม่ขาดนะครับดำเดินด้ายส้มสวยๆ นี่ฮะ คันนี้เอาไปใช้กันครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ 589,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ บริเวณเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail นะครับ 2.5 ลิตรนะฮะ 163 แรงม้านะครับ ความแรงแรงกว่าทุกรุ่นนะครับ ในคลาสเดียวกันเลยนะฮะ คุ้มค่ามากๆนะครับ โครงสร้างหลักต้องโครงสร้างเดิมครับเนี่ยฮะน็อตไม่มีขันไม่มีไขนะครับ สวยเดิมบริเวณใต้ฝากระโปรงเนี่ยครับน็อตสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สปอตเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆ ซอกหน้าซอกในสวยๆนะครับนี่ฮะ สวยเดิมเนี่ยฮะ ตะเข็บเดิมเลยนะครับ ไม่มีโป๊สีไม่มีพ่นสาดทับมาแต่อย่างใดเนี่ยครับ บริเวณจอยข้อพับนะครับนูนๆสวยเดิม กระจกตรงไฟหน้านะครับ แท้เดิมนิสสันแน่นอนนะครับคานหน้าแขนหน้าสวยๆเดิมๆนะครับนี่ฮะคานรับแรงด้านล่างนะครับ สวยเดิม ตรงๆ ไม่ดุ้งไม่โดนนี่ฮะสวยเดิมเลยเห็นไหมฮะยาวๆแบบนี้ นี่ฮะสวยเดิมเลย โอ้โห คันนี้สวยมากนะครับ ด้านบนก็เป็นสติ๊กเกอร์มอกชัดเจน นะครับนี่ฮะตรงซับในต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ โอ้โหนี่ฮะสวยมากนะครับ ข้อสังเกตคือตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงแท้นิสสันต้องมีโลโก้ปั๊มนิสสันแบบนี้ ปั๊มเป็นนิสสันแบบนี้นะครับ นี่คือฝากระโปรงเดิมแท้นะครับ ซับในเนี่ยฮะตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับ สวยๆเดิมๆไม่มีเปลี่ยนฝากระโปรงแน่นอนนะครับคันนี้ฝากระโปรงเดิม นะครับเลขไมล์น้อยด้วยไมล์30,000เท่านั้นเอง โอ้โห นี่คือรถหน่วยงานรถบ้านนะครับ เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงคุ้มค่ามากๆนะครับเนี่ยฮะสปอตเม็ดอาร์คตัวจอยต่อต่างๆ สวยๆเดิมๆนะครับ ไฟหน้านิสสันเดิมแท้โรงงานเลยนะครับ แบตเตอรี่อยู่ในสภาพพร้อมใช้สติ๊กเกอร์ warning ต่างๆ สวยๆ ครบๆ คันนี้คุ้มค่ามาก ใครหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะ 4 ประตูออปชั่นดีๆ คุ้มๆ นะครับ แนะนำคันนี้เลยครับ Nissan Navara 2.5 EL นะครับ รุ่นท็อปสุดตารางเลยคันนี้นะครับ ได้ปี 2019.20 นะฮะ คันนี้รถบ้านมือเดียวป้ายแดงไมล์30,000นะฮะ วิ่งน้อยมากๆ เฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งก็ประมาณ 20 โล นี่คือสายจอดโดยแท้เลยนะครับ ป้ายแดงออกห้างเกือบล้านครับ วันนี้จัดให้คุ้มๆเลยครับ 529,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเดือนละประมาณ 9,500 รายได้ 20,000 ซื้อคนเดียวจบไม่ต้องค้ำเบอร์โทรตอนนี้โทรได้เลยครับ 0646966335 นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้ด้วย ต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นที่หน้าบ้านท่านเลยนะครับ สะดวกสบายมั่นใจได้แบบนี้ ซื้อรถกับวินดีเซล คุณจะได้แต่รถสภาพสวยเกรด A ไว้ใช้แน่นอนนะครับ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ ครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับสำหรับกระบะสวย ๆ คันถัดไป คุ้มค่าน่าใช้แค่ไหนฝากติดตามกันด้วยครับสำหรับวันนี้วินดีเซลไปแล้วครับ สวัสดีครับ